อีขยะโคตรเหม็นเลยอ่ะดีนะไม่ทิ้งหน้าบ้านเรา
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะมีอะไรหรือเปล่า
เห็นอยู่ว่าคุณเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉันจะบอกว่าไม่มีอะไรได้ยังไง
มันไม่ใช่ขยะของฉันนะฉันเห็นมันอยู่ตรงเสาเนี่ยฉันก็เลยขยะมาเฉยๆมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่มีใครอยู่บ้านทางสะดวก
อ้าวทำไมขยะมันมีสองถุงล่ะ เมื่อวานเราเอามาทิ้งถุงเดียวนี่ หรือว่าเราเอามาทิ้งสองถุง ไม่ใช่ละเราเอามาทิ้งถุงเดียวนั่นแหละ แล้วมันมาจากไหนเนี่ย ช่างมันเถอะ
อืม เหม็นขยะ อี
เฮ้ยบ้านเลขที่สามสิบห้าเอาอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปจัดการซะหน่อยละ
เฮ้ย ทำไมประตูขยะบ้านเรามันเปิดอย่างนั้นเนี่ย แถมขยะก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ต้องมีคนแอบเอาขยะมาทิ้งบ้านเราแน่ๆเลย วันนี้นะ ต้องรู้ให้ได้เลยว่าใครมันเอาขยะมาทิ้งบ้านเรา นิสัยไม่ดีเลยจริงๆ อิ่มไหมเนี่ยเจ้าปลาน้อย เฮ้ย มาแล้ว คิดว่าไม่มีใครเห็นละสิ โอ้ยทำมาเป็นด้อมด้อมมองมองเดี๋ยวก่อนเถอะ
อีขยะโคตรเหม็นเลยอ่ะดีนะไม่ทิ้งหน้าบ้านเรา
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะมีอะไรหรือเปล่า
เห็นอยู่ว่าคุณเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉัน จะบอกว่าไม่มีอะไรได้ยังไง
มันไม่ใช่ขยะของฉันนะฉันเห็นมันอยู่ตรงเสาเนี่ยฉันก็เลยขยะมาเฉยๆมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้ได้ยังไงคุณ ฉันเห็นคุณถือมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแล้วก็มาวางตรงนี้ เห็นเต็มสองตา คุณยังจะมาบอกว่าไม่ใช่อีกเหรอ
ก็มันไม่ใช่ของฉันจริงๆอย่ามาว่าแบบนี้เนี่ยทิ้งตรงนี้ดูสิขยะบ้านคุณน่ะเหม็นจะตาย
ของคุณหรือเปล่าคะ ของฉันน่ะมันมีแค่ถุงเดียว เพราะเมื่อวานขยะฉันก็ไม่ได้ทิ้ง เนี่ยของคุณแน่ๆเลย
ก็ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำคุณน่ะอย่ามามั่วนิ่มนะ
จะมั่วได้ไงคุณ เห็นเต็มสองตาขนาดเนี้ย
คุณคุณทะเลาะอะไรกันนะ
แล้วคุณมีหลักฐานอะไร
ก็คุณคนนี้เอาขยะมาทิ้งบ้านฉันนะคะคุณ
คุณคุณใจเย็นก่อนนะคะ ฉันน่ะเป็นนิติดูแลหมู่บ้านนี้ ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ คุณคนเนี้ยก็ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง ถึงได้เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นใช่ไหมคะ
คุณเอาอะไรมาพูดว่าฉันไม่จ่ายค่าส่วนกลางฮะบ้านฉันก็ออกจะใหญ่โต โหดูถูกกันชัดๆหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้ดูถูกคุณค่ะ แต่ถ้าคุณจ่ายค่าส่วนกลางรถขยะเขาก็เก็บขยะหน้าบ้านคุณไปแล้ว คุณก็คงไม่ต้องมาทำพฤติกรรมให้ลูกบ้านคนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้หรอกค่ะ
ฉันน่ะไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายค่าส่วนกลางนะแต่เนี่ยขยะมันเหม็นเวลาไปทิ้งหน้าบ้านฉันมันก็ลอยเข้าหน้าบ้านฉันหมดเลยฉันก็ไม่ทิ้งหน้าบ้านคนอื่นไง
อ้าวคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง ขยะเนี่ยมันเหม็นเข้าบ้านคุณมันก็เหม็นเข้าบ้านฉันเหมือนกัน คุณไม่แคร์คนอื่นเลยเหรอ
ทำไมฉันต้องแคร์ บ้านก็ไม่ใช่บ้านฉันดู คุยกันเองแล้วกันนะ
เอ้า เฮ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยเอาไม่เป็นไรคุณ
คนอะไรเนี่ย เรื่องนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ยคุณ
เอาแบบนี้ไหมคุณ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอาขยะที่เป็นของเขาอะไปทิ้งหน้าบ้านเขา ให้เขารับผิดชอบกันเองแล้วกัน
เอาแบบนั้นเหรอคุณ
แบบนี้ละคุณมาแต่ฉันช่วย
นี่ฉันต้องขนให้เขาจริงๆเหรอเนี่ย
มามามาเดี๋ยวฉัน
ก็ฉันบอกแล้วฉันไม่ได้เป็นคนเอามาใส่แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรคุณ เอาอย่างนี้แล้วกันคุณ เดี๋ยวเราช่วยกันเอาขยะที่เป็นของเขาไปทิ้งหน้าบ้านเขา ให้เขารับผิดชอบ
กันเอง
ของเขา
กันเอง แบบนี้ก็ดูถูกกันชัดๆนี่
ฉันไม่
ทำไมมัน